ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้เรามา solo rank กันอีกเช่นเคยนะครับฮีโร่ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น ลิปโป้นะครับ หรืออิจิโกะนั่นเองนะฮะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันในเกมได้เลยครับผม ดับตัวของเราวันนี้ก็จะมีกิลเดอร์ อิลูเมีย ทีริ แล้วก็ ไบรท์นะครับ โอเค ตอนนี้เราชนเลนกับอาดูอินเนาะ ก็ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าไม่ถึงกับ สู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า skill ของอาดูอินเนี่ยค่อนข้างปั่นป่วนนิดนึงนะครับ แล้วก็ มีเกาะเสริมมา เราน่าจะเอาตัวของอาดูอินลงยากนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง fight มาก เคลียร์เลนแล้วก็รอไบต์มาเติมแล้วก็เราเล่นลุมเลยดีกว่า โอเค ด่านนี้เราจะได้บังไกหรือเปล่า เดี๋ยวขอคลิปเล็กของไบต์นิดนึงนะครับ เพราะว่าไบต์น่าจะทิ้งคลิปให้เราเนาะ ถ้าไปตีปูเนี่ย ค่อนข้างนานแหละ เพราะว่าตัวนี้ป้วนเปี้ยนอยู่ อาดูอินน่าจะไปกลางนะ อ่าแล้วก็โดนอิลูเมียแล้วก็ไบต์ดักยังไง ก็โดน first blood ไปดิ เอาละครับ แล้วก็ มังมังกรใกล้เกิดแล้วเนาะ แล้วเรามาแล้ว
เดี๋ยวฉันจะแสดงให้เห็น
บังไค เชตุกะเทนโช ไง ไงล่ะ เอาดิ เอาดิ ฮอนโลหมายเลขสาม <laughs> เราก็เข้าตีมังกรเลยละกัน ได้มาสามคิวนะ ไฟเมื่อกี้ อันนี้เราก็ต้องลงไปเคลียร์เลนตัวเองเนาะ เอาแล้วกระโดดใส่คลิปอย่างนี้ยังไงเพื่อน ยังไง
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เอาเฮ้ย ไม่ได้อยู่ในแผนนี่ โอ้ ขุดบ่อล่อปลานี่หว่า โอ้ย เฮ้ย ไบร์ท ไบร์ทยังไง แล้วไบร์ทมาช่วยแล้ว อิลูเมียอันติมาโคตรสวย โอ้โห เก็บสอง แล้วมาเจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่งยังไง สับไปดิ เอาละเราใช้วิธีลุมละกัน <laughs> หนึ่งหนึ่งไม่ไหวก็ต้องวิธีลุมเนี่ยแหละ
ยังไม่พร้อม แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเค ทำคลิปแล้วก็ ตีคลิปนะครับ หาตังค์ไปก่อน แล้วนาคอสยังไง เอ้ย เข้าเว้ย อุ้ย อุ้ย อิลูเมีย ตันสวย ไม่รอดหรอก สวย นาคอสเล่นยากเลย ตานี้ <coughs> แล้วเลนบนโดน โดนซะหนักเลย ไงจ้า ดูอินจ๋า โอเค เพื่อน ไบอยู่ข้างๆเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรา เล่นเลยละกัน โอเค ในป่าไม่มี เผื่อไว้ก่อน <laughs> คีบเข้าแล้ว เดี๋ยวรอก่อน โอเค อันติ บังไข่ บังไข่ โอเค ก็ได้ใบไปอีกเนาะ เรา เราเป็นตัวประกอบหัวส้มเนาะ แล้ววาร์ปมา <laughs> โอ้โห ไฟจบแล้ว อืม ยังไง อาเซงก้าอยู่ตรงนี้นะ โอเค ทีนี้ พร้อมหรือเปล่าเพื่อน มา โอ้ โดนไถออก แล้วเลนล่าง ไม่มีคนอยู่ล่างด้วย น่าจะ แตก นะครับ นาคอสมันดันเร็ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วคิลเดอร์ล็อกไว้จังหวะนี้ยังไง
ถูกโจมตี
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
บังไข่ เอานอนกองไว้ดิ บอกแล้วต้องใช้วิธีลุมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวช่วง late game เราก็น่าเราก็น่าจะหนึ่งหนึ่งไหวนะ เพราะว่าของเราก็ค่อนข้างเยอะเนาะ เงินก็สี่พันแล้ว โอ้ เกมนี้ก็ค่อนข้างเล่นสบายนะครับ แล้วหมึกยังไง โอ้เรียกเพื่อนมาสามเลยเหรอ สองไม่สู้ ถอยดีกว่า แล้วเพื่อนเข้าไปเล่นยังไงครับ ผมติดคลิปเนาะ เดี๋ยวดันไปเลยละกัน เดี๋ยวไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับมา แล้วไฟท์กัน ยังไงช็อตนี้ แล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเค ขัดไฟไว้ก่อนนะครับตัวนี้
ยังไม่พร้อม
โอเค บัฟฟ้ามีใครเอาเปล่า เอาแล้ว
ช่วยดู
จะบวกกันเหรอเพื่อนต่อยก่อนดีกว่าเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนเอานั่นไง <laughs> โอเค ก็ทีนี้หล่นไปเนาะ แล้วไบค์ยังไง สวยเพื่อน
ถอยก่อน
ขอล้างทีเถอะ ลมร้อนอู้เยอะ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 เอ้ยถอยดีกว่ามั้งเพื่อน โอ้สี่สี่เลย ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เอาแล้วอาดูอินยังไง ช็อตนี้ บังไค โอเค ต่อไป แล้วหมึกแพงลังแล้วแพงลัง ยังไงยังไงสับไปดิ แล้วนะคอร์ด เมื่อกี้แกทำอะไรอ่ะ
ระวัง Dark Slayer ตี
พึบติดคือ โอ้โหชวนเพื่อนมาด้วยเหรอ มาดิ มาดิมาดิโอ้โหมีฟิก โอเคอาดูอินมีฟิกแล้วนะไฟต่อไปก็น่าจะไม่มีฟิกเล่นเนาะ โอเคเราก็เคลียร์คลิปยาวๆครับทำคลิปไว้สูงก่อนนะครับ เผื่อเพื่อนเอามังกรนะ แล้วฟ้าเกิดนะครับบอกเลยตอนนี้นะคอส <laughs> ไม่รู้มีฟ้าใช้หรือเปล่าแล้วอาดูอินอยู่ล่างด้วยนะครับช็อตนี้ยังไง หมึกขึ้นบนเอาละหนึ่งหนึ่งมาแล้ว
ห้ามหยุดอยู่กับที่ตะโกนสินามของข้าคือ
เอายังไงครับหนึ่งหนึ่งเปิดบังไกลแล้วบังใครบังใครสวมหน้ากากด้วยเอา เอาดิเอาดิบอกเลยบอกเลยโอเคเอา เอาตัวแถมเหรอ ตัวแถมโอ้โหยังยิกยักฟิกฟักซิกแซกอยู่อีก ยังได้อยู่นะคอร์ด <laughs> โอเคชิปเอายังไง มาดิมาดิมาดิเออฟิกเกอร์ผิดทาง <laughs> โอ้โห เออแต่แต่แต่ก็น่าจบแล้ว มาดิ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 โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ solo rank นะวันนี้เรามาเล่นลิโป้กันนะครับก็เป็นตัวที่ไม่รู้ดิผม <laughs> เล่นไม่ค่อยเก่งนะตัวนี้ ก็เมื่อก่อนนะ ถ้ายุคยุคยุคของเขาก็ หนึ่งหนึ่งกับตัวใน offlane อ่ะบอกเลยว่าอ่าตัวนี้อ่ะอยู่บนจุดสูงสุดเลยของห่วงโซ่อาหารนะครับ <laughs> สำหรับลิโป้เมื่อก่อน โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ไว้ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆเผื่อลงนะครับ ก็จะได้ รับชมก่อนเพื่อนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย